สวัสดีครับ อันนี้เป็นจะมาแนะนำหม้อน้ำแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำของสำนักแต่งของสวีเดนนะฮะสำนักของดูแปดสิบแปดนะครับ ตัวนี้ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆแพงมากครับ สิ่งที่รุ่นนี้เป็นหม้อน้ำรุ่นนี้เป็นของ เอส เจ็ดสิบ นะฮะเครื่องหัวโหนกนะครับ ใส่แทนกับหม้อน้ำเดิมได้เลยนะครับโดยไม่ต้องดัดแปลง ชิ้นงานที่แตกต่างจากหม้อน้ำหม้อน้ำ โอ อี เอ็ม คือหม้อน้ำติดรถจากโรงงานก็คือแคปสองข้าง นะครับแคปหม้อน้ำจะไม่ใช่พลาสติก จะเป็นสแตนเป็นอลูมิเนียมนะครับเชื่อมติดมาเลยกับตัวรังผึ้งหม้อน้ำ ซึ่งข้อดีก็คือมันจะหมดปัญหาเรื่องการรั่วซึมในอนาคตนะครับ ตามตะเข็บ นะฮะแล้วหม้อน้ำอันนี้ที่เรียกว่าเป็นหม้อน้ำแต่งนะครับ เนี่ยฮะเป็นตราของ ดูแปดสิบแปดของจากสวีเดนนะฮะ สิ่งที่แตกต่างหัวใจสำคัญของมันก็คือว่า ตัวหลอดน้ำนะครับที่ใช้ระบายความร้อน อของหม้อน้ำนะฮะ ระยะระหว่างผิวถึงผิวนะครับ อของหม้อน้ำ โอ อี เอ็ม ก็คือหม้อน้ำโรงงานเนี่ยระยะห่างระหว่างผิวถึงผิวของหลอดน้ำเนี่ยจะเป็นแปดมิลลิเมตร แต่ของสวีเดนมาเนี่ยจะเป็นหกมิลลิเมตร ดังนั้นก็จะมีผลในการทำให้การระบายความร้อนของน้ำเนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อ่าน้องป๊อก
ครับอันนี้ ต่อไปเป็น ท่อ ท่อข้ามอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะท่ออินเตอร์ท่อข้ามเป็นชุดท่อข้ามนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันมาจากสวีเดนสำนักเดียวกันฮะสำนักดูแปดสิบแปด นะครับ ก็ เท่าที่รื้อมาดูแล้วก็อุปกรณ์ก็ให้มาครบนะฮะแต่จะเป็นชุดท่อข้ามอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าตัวอินเตอร์ผมยังไม่ได้สั่งเข้ามาแต่อินเตอร์ด้วยก็ ราคาฟังแล้วก็จะสะดุ้งนะฮะถ้ารวมภาษีก็ค่อนข้างแพงมาก ก็จะเป็นท่อข้ามนะครับตัวนี้จะเป็นท่อเลสนะฮะจะไม่มีรอยคด จากการดัดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อข้ามที่มาที่อินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็วิ่ง ลงท่อนล่างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานท่อนล่างนะครับ ก็จะมีทำมางานเชื่อมออกมาก็ค่อนข้างดีมากนะฮะถือว่าดีมากรอยเชื่อมรอยอะไรเป็นการ เชื่อมชิ้นงานมาจากโรงงานนะครับ ก็จะมีมาพร้อมกับ อุปกรณ์ นะครับ นะฮะเป็น สำหรับติดตั้ง wastegate เข็มขัดรัดนะฮะซึ่งเข็มขัดรัดเนี่ยเข็มขัดรัดท่อเนี่ย เห็นได้ว่า จะจะดีกว่าของเมืองไทยนะฮะก็ให้มาครบชุด นะฮะ นะฮะ การ เกลียวต่างๆน็อตนะครับการขัน นะ ชุด เครื่องมือก็ครบนะฮะ เป็นท่อโฮสนะฮะก็จะเห็นเลยว่า จะเป็นแบรนด์ของ สำนักแต่งของดูแปดสิบแปดเองนะครับ ปกติแล้ว ท่อซิลิโคน ท่ออากาศซิลิโคนเนี่ยที่ ตาม standard ของเขาจะเป็นสี สีน้ำเงินนะฮะแต่เขาก็มีสีแดงด้วยแต่เราต้องระบุสีไป นะครับตั้งแต่ตอนสั่งชัดเจน นะครับ ชุดนี้ก็ รวมภาษีแล้วก็แพงมากๆครับราคาก็ เท่าๆกับหม้อน้ำเลยนะฮะ ส่วนเดี๋ยวถ้าอินเตอร์คูลเลอร์สูตรของ ดูแปดสิบแปด เดี๋ยวถ้าผมสั่งเข้ามาอีกนะฮะผมก็จะมา present แล้วก็นำเสนอให้ ให้ทราบอีกนะครับขอบคุณมากครับ S เจ็ดสิบ เอ่อเป็นตัวเครื่องหัวโหนกนะครับ บี ห้าสองสาม ที ที เจ็ด นะครับ ลองดูนะฮะผมคลิกดาวสุดเลยนะฮะ ดูที่อัตราเร่งเลยนะฮะ ถนนไม่ค่อยจะดีนะฮะเดี๋ยวค่อยหาอีกช่วงหนึ่ง ความเร็วความเร็วอัตราเร่งขึ้นเร็วมากนะครับ อันนี้เทอร์โบยังเป็นตัวเดิมนะครับเป็น standard ของเครื่องยังเป็น สิบสาม ที นะครับเทอร์โบยังไม่ได้โมยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์นะครับ อ่าอันนี้แค่เพียง เสริมเพิ่มเข้าไปด้วย เปลี่ยนหม้อน้ำเป็นของดูแปดสิบแปดจากสวีเดนนะฮะ เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำ